พี่อยู่ไหนนุ่มนิ่ม แล้วพี่อยู่ไหนวะทำไมไม่เห็นตัวเองอ๋อเดี๋ยวมองไม่เห็นตัวเอง้
มันไม่เห็นตัวเองโอ ยตาย
ไม่เห็นเหรอ
แล้ว ก็บอกว่าหัวมัน
เจ้านายมาเบิกถึงนี่แล้วเมื่อไหร่จะจ่ายครับ
ใช่
มาเบิกตังค์ถึงนี้เมื่อไหร่จะจ่ายครับ <laughs> โอ้อุตส่าห์เรามาอุตส่าห์ถึงนี่นะนุ่มนิ่มนะ คืออยู่ตอนเบิกอยู่อุดรก็ไม่จ่ายนี่มาถึงนี่นะคิดดูจะจ่ายไม่จ่าย <laughs> จะจ่ายไม่จ่าย
เอ้า
ขอเบิกตังค์หน่อยครับ
มาถึงนี่เลย
มาอะไรถึงที่เนี่ยคะเนี่ย
มาเบิกตังค์
มาเพื่อเบิกตังค์
ถูก
คือแม่หล่น
ผมเดินทางมาจากรอนแรมมาจากอุดรฝนก็ตกถนนก็ลื่น
เพื่อ
เบิกตังค์
แล้วคิดว่าได้ไหม
อุ้ยลืม
ไม่ได้แล้วมาถึงนี่แล้วต้องได้ต้องให้ได้
เสียงเพลงเขาต้องไปตัด
ฮะ มาถึงนี่ต้องได้นะโอ้
เบิกเยอะไหม
ว้าย100,000ครับ
แต่งเมียสิ
ว้ายบ้าๆเนาะ <laughs> ตอนนี้เป็นบ่าวดิ
โอ้สงสารบอสมากเลยนะ
โอ้มองหน้าครับคุยกันต้องมองหน้าด้วยครับไม่ต้องหลบครับ <laughs> เออแต่นี้เป็นคนจริง
ได้ยินเสียงอะไรแว่วๆได้ยินเสียงอะไรแว่วๆ
ขอเบิกตังค์ ขอเบิกตังค์
ดูดิ ดูดิ
เจอนะคะเจอกันได้ยังไง
<laughs> ผมขอเบิกตังค์หน่อยครับ
จับจ้องใส่กันแล้ว
นะครับผมขอเบิกตังค์หน่อยครับ
มาถึงนี่เพื่อจะเบิกตังค์เหรอคะทุกคน
บอมันก็จะมาเบิก
ครับขับรถแบบรอนแรมมาจากอุดรมาถึงรามอินทรา
เพื่อ
เบิกตังค์
นุ่มนิ่ม
จ้า
เธอมาอยู่ข้างหลังมันสิมันเป็นสักขีพยานสิว่า โอ้ยน้องก็มีปัญหามาถึงก็
เนี่ยคนดัง
เนี่ยนะ
เอาเรื่องเงินมาก่อนเลย
ดีดีดีนะเขามาถึงแล้วเบิกตังค์ที่บอกว่าหัวบันไดไม่เคยแห้งไม่ใช่มาแล้วทุย <laughs> เดี๋ยวเรื่องหมูกระทะอะไรผมกำลังลดน้ำหนักอยู่
ทำไมพี่ให้เธอกินผักกับวุ้นเส้น
อ๋อโอเคครับ
ผักนะนี่ไงนี่ไงผักทุกคน
อาหารว่าง
เรากล้องส่องใส่กันค่ะทุกคนนี้นะคะเรากล้องส่องใส่กัน
ทุกวันนี้เรา
จะไม่มีใครยอมใคร แค่นี้นะ
ทะเลาะกันเลยค่ะทะเลาะกันเลย ดูนะทะเลาะกันเลย
ดูนะคะตอนนี้นะคะระหว่างรออาหารเขาก็ทำอะไรคะจะทำอะไรคะ
เบิกตังค์ครับ
เบิกตังค์อย่างเดียว
คือแบบว่าคือแบบมีจุดยืนมั่นคงครับมาถึงนี่เบิกตังค์ครับ
มากี่โลคะเนี่ย
โอ้ยเดินทางมาต้อง600-700 โล
เพื่อที่จะ
เพื่อที่จะเบิกตังค์ คือแบบลงทุนแค่ไหนอะ ขับรถมา2 วันน่ะเอาคิดดูอะ
ถามหน่อยเพลงนี้มันลงได้
เราพูดเสียงสวนได้
ใช่ไหม
อืม
โอ้ย
แล้วพี่อ้อมล่ะ
เงียบมิด
ฮะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านหมูกระทะสกลนครนะคะ
เออ
นั่นหมูกระทะสกล
ชื่อร้านสกลนคร
เห็นไหมผมพูดอีสานนะถูกแล้ว
เนี่ยคนสกลเนี่ย เนี่ยคนสกลเนี่ย
ผมพูดอีสานนะถูกแล้ว
อันนี้คนสกลเหรอ
คนสกลค่ะแต่ก่อนพ่อกินอยู่นี่บ่อยๆอร่อยมาก
คนเยอะมาก
มาแล้วค่ะทุกคนมาแล้วนะคะ มาแล้วนะคะทุกค้นมานะคะ
โอ
ต่อไปเราก็จะไม่คุยกันแล้วนะคะเรื่องเงินเอาไว้ที่หลังนะคะนะคะทุกคน
เราก้มหน้าก้มตานะคะ ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ
ไม่ได้ ไม่ได้เราต้องคุยกันก่อนไม่งั้นไม่ได้กินละงานเนี้ย
ไม่ถึงแตก
ไม่ไง
<coughs> บรรยากาศดีมากครับ อย่างแรกมาแล้วมาแล้วมาแล้วกาแฟ อ๋อได้กาแฟดูกาแฟ นะครับเดี๋ยวเรามาดูเลยครับ20 บาทนะกาแฟเนี่ย ถือว่าปัญญัง20 บาท เอสเปรสโซ่เย็น บรรยากาศดีมากครับผมเนาะ นี่ยามค่ำคืน ผมก็สวัสดีตอนเช้านะครับตอนนี้ยังไม่ได้เดินทาง ไม่รู้จะไปยังไง เนาะเหนื่อยเพลีย ขับรถเหนื่อยมาก ขับรถมา2 วันวันนี้วันที่3รู้สึกเหนื่อยๆเพลียๆเป็นภูมิแพ้ถ้าเหนื่อยเพลียๆอย่างเงี้ยก็จะเป็นภูมิแพ้ ก็ เนาะ นี่บรรยากาศ ก็ เมื่อเช้าได้โทรหาป้าแตนนะครับผมเมื่อเช้านี้ confirm มาแล้วนะครับเมื่อเช้าโทรหาป้าแตนว่า ตกลงได้ไปศาลไหมเนี่ยเหนื่อยนะเนี่ยขับรถ <laughs> มาส่งน้องต้นอ้อ ก็ ป้าแตนว่าได้สอบถามว่าส่ง คือส่งเลิกแท้เมื่อเช้าโทรหาตาพลตาพลไม่รับก็เลยโทรหาป้าแตนนะครับ ป้าแตนรับก็เลยถามว่าวันนี้ไปศาลไหม ป้าแตนว่าไปค่ะ ไป โทรมาหยังป้าแตนถาม <laughs> ป้าแตนเป็นติว่า ก็ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าวันนี้ชิดจะเดินทางในแบบไหนแต่ตอนนี้ยังไม่เดินทาง นะเพราะว่าผมต้องมีภารกิจนะครับผมภารกิจวันที่22ผมต้องมาที่กรุงเทพอีกนะครับผม มาทำงานกับพี่อ้อมนั่นแหละครับผม วันที่22ผมต้องมาทำงานกับพี่อ้อมอีกรอบหนึ่ง นะครับแล้ววันที่22คือมาทำงานกับพี่อ้อมรอบหนึ่ง นะฮะ ก็เลยคิดอยู่ว่าโอ้เดินทางนี่เหนื่อยนะเนี่ย วันที่22แล้วหลังจากวันที่22เราค่อยว่ากัน ก็เลยมาจองห้องพักตรงนี้ไว้นะครับห้องพักก็สวยดีนะครับผมเนาะนี่บรรยากาศอันนี้ห้องอาหารของเขานะครับ บรรยากาศห้องอาหาร ก็ เนาะเดี๋ยวคือช่วงนี้ก็ มันเดินทางหนักนะ เดินทางหนัก เดินทางเยอะใช่ไหมพอน้องอ้อมาน้องอ้อไม่อยู่โปรแกรมเพียบ โปรแกรมการเดินทาง นี่แหละครับผมคือที่แบบว่า ทำไม ผมถึงไม่ค่อยได้ไปกกอกเพราะว่า <coughs> ถ้าน้องอ้ออยู่มันก็จะ ยังไงอะเดินทางหนักมาก เดี๋ยวก็ไปนั่นไปนี่เดี๋ยวก็มีโปรแกรมไปกับพี่อ้อม วันที่25ก็นัดกับ DR โอ้นัดเยอะพอน้องอ้อมมามันทุกแผนทุกอย่างผมก็หยุดหมดนะครับผมเพราะว่าการเดินทางแล้ว น้องเหนื่อยครับน้องก็เป็นเด็กเนาะ ครับผมเดี๋ยวเย็นนี้เดี๋ยวก็จะเดินทางอีกรอบนึงแต่ เดี๋ยวค่อยขึ้นไลฟ์เนาะเดี๋ยวคนละกินข้าวแล้วกัน ได้สายค่อยขึ้นไลฟ์นะครับเนาะ <coughs> กินข้าวเสร็จก่อนสายๆเดี๋ยวขึ้นไลฟ์อีกทีหนึ่ง ก็เนาะ งั้นคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวสายๆขึ้นไลฟ์อีกรอบหนึ่ง เมื่อคืนก็ไปทานข้าวกับพี่อ้อมมาไปคุมเบิกตังค์ <laughs> พอไปเบิกตังค์แกก็บอกว่าเอ้ยวันที่22ต้องมาทำงานนะครับพี่ให้ได้นะเว้ยอะไรเงี้ยรับปากแล้วก็ต้องเดินทางต่อนะครับผมเนาะ เดี๋ยวมาดูกันนะเดี๋ยวคิดจะเดินทางด้วยวิธีไหนนะครับผมครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ